เปลี่ยนใหม่เลยไหม เปลี่ยนใหม่เลยได้ไหม เปลี่ยนให้ตรงกับใจ เปลี่ยนใหม่เลยไหม เปลี่ยนใหม่เลยดีกว่าไหม คนที่มองเธอตรงนี้ นั่งอยู่ข้างๆ ไม่ไปไหน ฉันจ้องเธออยู่ ฟูฟู ฟู ฟู พ่อครัวก็อยู่ตรงนี้ โอ้โห โอ้โห ทำงานบ้าน ก็เก่ง มีอะไรอยากบอก คนที่รอเธออยู่ อยู่แต่ตรงนี้พิกัดเดิม มีอะไรจะบอก ไม่ได้อยากจะมาตอบเธอหรอกแต่ ว่า มันมองเธออยู่ รู้ตัวเปล่าเนี่ย รู้ตัวไหมเออ อยู่แต่ตรงนี้ อยู่ ข้างๆเธอ รู้ตัวเปล่าเนี่ย เวลาที่เธอมองเขาอยู่ฉันรู้ฉันเห็นทุกอย่าง แต่ว่าเปลี่ยนหน่อยดีไหม เปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้ เธอจะได้มีคนข้างกาย เปลี่ยนสักทีไหม เปลี่ยนให้เธอรักฉัน เมื่อเราจะได้ รักกันคงดีต่อใจ คงได้ มีแฟน เธอคงจะได้ สมหวังไม่ต้องอกหักไม่ต้อง ร้องไห้ เปลี่ยนมาอยู่ กับฉันเลย เปลี่ยนมาอยู่กับฉันเลยตอนนี้